สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ไนน์เอ็นเตอร์เทน แพรพิมพ์ระดาค่ะ
ผมเต๋อรัฐนันท์นะครับ วันนี้พิเศษกว่าเดิมนะฮะนอกเหนือจากการอัปเดตข่าวบันเทิงแล้ว เรามีดอกไม้มาให้คุณผู้ชม <laughs> น่ารักไหม
วันนี้อ้าวคุณ
เพิ่มความสดใสทั้งคู่เลย
ใช่แล้วเพราะว่าดอกไม้นะคะมันก็คือสิ่งสวยงาม แล้วก็เรื่องราวต่างๆ ที่เราจะเอามาฝากในวันนี้ก็จะมีเรื่องของความสวยงามด้วย
ครับผม
แล้วก็เรื่องของความเสียใจ
ความเสียใจ
อือหือ
เรื่องนี้เนี่ยต้องตามต่อจากเมื่อวานนะครับผมความคืบหน้าของกรณีพี่แอนทองประสมเพราะอย่างที่ทราบกันเมื่อวานนี้เนี่ย
ค่ะ
ทรัพย์สินนะฮะที่โดนหายไปที่โดนคนใกล้ชิดเนี่ยนะครับผมขโมยไปรวมไปถึงเงินสดอีกจำนวนหนึ่งมูลค่ารวมกว่า ยี่สิบ ล้านบาท
ใช่ค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยพี่แอนไปที่สอนออีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
ก็ได้รู้แล้วค่ะว่าคนร้ายเนี่ยคือผู้ช่วยเลขาที่เป็นคนสนิทช่วยงานละครมานับสิบปี พี่แอนบอกเลยว่าจุกแทบพูดไม่ออก
อืม จุกเพราะว่าคนคนนี้เนี่ยถือว่าเป็นคนใกล้ชิดนะฮะพี่แอนบอกว่าเขารู้กระทั่งรหัสเซฟรหัสเปิดประตูเพราะว่าตอนที่เข้าไปดูในห้องเนี่ยมันไม่มีร่องรอยการงัดแงะมันไม่ใช่โจร่มันไม่ใช่คือไม่ใช่คนที่เข้ามางัดห้องอ่ะพูดง่ายๆมันคือคนที่สนิทและรู้รหัส
ใช คือ และหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะ พอไปที่สน.ทองหล่อเนี่ยพี่แอนก็ได้บอกนะคะว่าความคืบหน้ากับตำรวจเนี่ยสินทรัพย์ต่างๆ ที่ถูกไปจำนำเนี่ยอายัดกลับมาได้หมด
ครับ
แต่ว่าเรื่องของเงินสดราวๆสองล้านอันเนี้ยไม่ได้คืน เพราะว่าถูกใช้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
แล้วการที่พี่แอนรู้เนี่ยก็คือเหตุมันเกิดจากการที่จำเป็นจะต้องไปแต่งตัว
อ่า
จะต้องใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้ แล้วพอเปิดไปอ้าวของไม่อยู่
แล้วของมันหาย
ก็เลยเป็นเรื่องราวนะคะ ที่ทำให้เราได้รู้ว่าของเนี่ยมันหาย แล้วหลังจากที่มีการสอบปากคำกับตำรวจเนี่ยคนร้ายเป็นคนสารภาพเองนะว่าเป็นคนขโมยไป
ก็คือสารภาพเลยว่าทำ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
พี่แอนบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีทราบมาบ้างว่าผู้ช่วยเลขาเนี่ยเขามีปัญหาด้านการเงิน มีการติดการพนัน เคยเตือนไปแล้ว แล้วก็มีการช่วยเหลือกันไปแล้วด้วยความสนิท แต่ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นความผิดที่ใหญ่จริงๆ
มันใหญ่จริงๆเพราะว่ามูลค่ารวมเงินเนี่ยคือมันสูงเลยฮะแต่ว่าการที่เราไว้ใจคนสนิทแล้ว
คุณ อืม
โดนกระทำแบบนี้ผมว่าพี่พี่แอนก็น่าจะเสียใจมากๆนะฮะบางช่วงบางตอนแล้วกันที่เราสัมภาษณ์พี่แอนน่าจะสักประมาณช่วงบ่ายๆเมื่อวานนี้ที่พี่แอนไปสน.ทองหล่ออีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะ
อ่ะขอ อ่ะไปฟัง
ให้สัมภาษณ์เสียงสั่นเลยเอาไปฟังเสียงพี่แอนฮะ
มันก็เจ็บอ่ะอืม
อืม มันคือความไว้ใจที่ทำงานร่วมกันมา
ตลอดตลอดสิบปีเขาดีตลอดกับพี่แอนใช่ไหมพี่ อืม
แต่คือพี่แอนยังไม่ได้คุยกับเขาเลยใช่ไหมครับ
ยังไม่เจอใช่ไหมพี่แอนขอบคุณ
แต่พี่แอนยังไม่ได้คุยกับเขาเลยใช่ไหมครับ
ได้ค่ะนั้นรบกวนขออนุญาตนะคะ
ไม่ได้คุยค่ะมันเป็นออฟฟิศเขาต้องไปเอาเสื้อผ้าต่อเนื่องไปเอาเอกสารไปแฟกซ์เอกสารให้นักแสดงอะไรอย่างเงี้ย มันก็ก็มีอนุเขาก็มีหน้าที่แค่มุมนั้นแต่ไอ้มุมที่เราเก็บของแล้วเราก็มีเซฟนั่นหมายความว่า เรามีเซฟแสดงว่าเราไม่อนุญาตให้ใครเข้าไปตรงนั้นตรงนี้แอนก็ชัดเจนมันก็เขาก็ไม่ควรเข้าไป
ซึ่งก็ไม่ทราบว่ารหัสมาได้ยังไง
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยแอนก็งงงว่าไปเอามายังไงได้ยังไงมันก็ไม่ได้ถูกงัดแงะด้วยเห็นคงเห็นแอนใส่ออกงานอะไรอย่างงี้มั้งคะแต่ว่าอยู่ๆจะมาเห็นอยู่ตรงนั้นน่ะไม่เห็นเพราะว่าแอนไม่ได้อนุญาตให้ใครเห็นไง
เพราะพี่แอนก็ทราบว่าเขาติดการพนันใช่ไหมครับ
คือ ก็ก็ก็รู้มานิดหน่อยแต่ว่าเวลาตรงนั้นน่ะในฐานะเราเป็นเจ้านายอ่ะจะไม่ค่อยมีใครเล่าอะไรให้เราฟังหรอกแอนพูดได้แค่ว่า ความผิดที่เกิดขึ้นครั้งนี้เราก็เห็นกันตรงนี้แหละนะคะ แต่ก่อนหน้านี้มันมีรายละเอียดอะไรที่ เราก็ได้ได้ได้ดูแลกันมาประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยมันถามว่ามันก็มีอะไรที่เรารู้สึกว่าเออ ก็ต้องคอยเตือนเขาบ้างอะไรเงี้ยมีบ้างอะไรเงี้ยเหมือนเราเป็นเจ้านายเขาเราเป็นพี่เขาเราก็แค่ แค่พยายามช่วยดูแลเขาไม่ให้เขาทำอะไรที่ไม่ถูกต้องหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ก็ยังไม่เห็นอะไรแต่จนมารอบเนี้ยมันมันเห็นมันมันมันเบอร์ใหญ่มากมันแบบ เป็นเซตใหญ่แบบโตมันก็เลยค่อนข้างที่จะก็ช็อกเราเหมือนกัน
อื
อืมโอ้โหก็อย่างที่เกริ่นเอาไว้พี่แอนนี่คือพูดเสียงสั่นเลยจริงๆเพราะว่ามันเป็นคนใกล้ตัว
ม เอาจริง พี่เต๋อถ้าเมื่อกี้เราไปย้อนดูบทสัมภาษณ์แบบตอนแรกที่ถามว่ารู้สึกยังไงบ้าง
ครับ
พี่แอนพูดไม่ออกเลยนะ
อืม พูดไม่ออกจริงๆคือมันก็ไว้ใจอะเนาะแต่ว่าคราวนี้คือถ้าย้อนกลับไปช่วงประมาณปลายปลายธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยนะฮะก็มีอีกหนึ่งกรณีของคิมคิมเบอร์ลี่ตอนนั้นเองเนี่ยก็กระเป๋าแบรนด์เนมหายเป็นราคาหลักล้านเหมือนกันนะครับและที่สำคัญหายจากในห้องคอนโดตัวเองแต่ว่าคราวนี้ความน่าสนใจมันอยู่ที่ว่าคิมเองเนี่ยเขาก็เคยออกมาบอกว่าก็รู้จักกับคนใกล้ชิดคนนี้แหละที่เป็นคนใกล้ชิดกั่บพี่แอนทองประสมที่ก่อเหตุเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะฮะที่เอาทรัพย์สินแล้วก็เงินไปจำนวนกว่า
มันเป็นความรู้สึกที่มันเหมือนอัดอยู่ข้างในอ่ะ อ่า ค่ะ ส่วน ใช
ยี่สิบ ล้านบาท
อ่าพอเป็นแบบนี้เนี่ยก็เลยมีหลายคนตั้งข้อสงสัยรวมไปถึงคิมด้วยว่าเอ๊ะมันแบบมีความเกี่ยวเนื่องกันหรือเปล่าอันนี้เนี่ยยังไม่ได้สามารถหาคำตอบได้นะคะคุณผู้ชมแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยเรื่องที่เราทราบกันดีก็คือกระเป๋าเนี่ยที่มันหายไปตั้งแต่ธันวาเนี่ยมันยังไม่เจอ
อืม ครับ ครับ เออ
สี่ใบที่เป็นกระเป๋าแบรนด์เนมมูลค่าร่วมกว่าสองล้านบาทเนี่ยยังไม่เจอดังนั้นวันนี้นะคะตัวคิมเองเนี่ยนอกจากจะเข้าใจความรู้สึกของพี่แอน
อือหือ ครับ
ก็ยังตั้งใจว่าจะไปที่ที่สถานีตำรวจสน.
ครับ
ทองหล่อเหมือนกันเพื่อไปติดตามความคืบหน้าของคดีนั่นเองค่ะ
อืม เพราะคิมบอกว่าคิมเองนี้ก็เคยให้ความช่วยเหลือ
อืม
คนสนิทหรือผู้ช่วยเลขาของพี่แอนทองประสมมาก่อนเหมือนกันก็คือรู้จักกันแต่อันนี้ยังไม่ได้ปักใจเชื่อนะฮะว่าเป็นคนนั้นทำแต่แค่รู้สึกว่าคดีเนี่ยมันค่อนข้างใกล้เคียงกันวันนี้ก็เลยต้องไปที่สน.ทองหล่ออีกเหมือนกัน
ใช่ค่ะ อ่ะ ใช่แล้ว ถูกค่ะอ่ะ ตอนนี้ไปฟังความรู้สึกของคิมกันค่ะ
ก็สนิทกันนะคะในในเคสของคิมนะคะ คิมก็ มันไม่มีพยานหลักฐานอะไรอะค่ะตอนนี้ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เขาแบบสืบสวนต่อไปอะค่ะคือเอาจริงๆอะนะคือ คิมก็ทำใจมาได้ในระดับหนึ่งแล้วค่ะ แต่พอมาเนี่ยมันก็กระแทกใจมาอีกรอบหนึ่ง ก็ต้องต้องให้ให้ขึ้นอยู่กับตำรวจแล้วล่ะค่ะว่าเขาจะช่วยเราได้มากน้อยแค่ไหน โอ้โหเข้าใจเข้าใจแบบแบบคิมก็ได้เจอกับพี่แอนนะคะคือแบบแทบไม่ต้องพูดกันเลยอ่ะ มันมัน มันมองตาแล้วรู้เลยว่าเขาคิดอะไร คิมขอให้เป็นอุทาหรณ์แล้วกัน ให้ทุกๆคนดูแลทรัพย์สินของตัวเองให้ดี แล้วก็อย่าไว้ใจใครเลย ให้เข้ามาในพื้นที่ของเรา อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ save ตัวเองได้ดีที่สุด
อืมจริง
อืม
เรื่องแรกเลยเนี่ยคือการ
ครับผม
save ของของตัวเองให้ดีที่สุดเนี่ยเหมือนคิมบอกเป็นการป้องกันชั้นแรกก่อน
เออ ใช่
เอออันนี้ก็เป็นเหมือนเรื่องเตือนใจเราเหมือนกันนะเพราะเราก็เป็นคนชอบวางของเรี่ยราดอะ
เนาะ เออ
วางนู่นวางนี่แม่บ่นตลอดเลย
บางทีมันอาจจะหายไปแล้วเราไม่รู้ไง
ใช่ก็ต้องแบบอ่ะจดไว้มีสติกับเรื่องของตัวเองด้วยอันนี้เอาเรื่องของเขามาเตือนใจเรา
อืม ไว้ใจจริง ๆ บาง บางบางทีการไว้ใจคนมากมันก็ไม่
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เหมือนกันเนาะ
อืมแต่ว่าเรื่องการที่คิมเนี่ยกำลังจะไปที่สน.
ครับ
ทองหล่อเนี่ยตอนนี้น้องนักข่าวของเรานะคะน้องบรอนซี่น้องบรอนซี่เนี่ยก็อยู่ที่สน.ทองหล่อแล้วด้วยนะเผื่อถ้ามีความคืบหน้าอะไรคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราก็จะเอามาฝากคุณผู้ชมแน่นอนค่ะก็รอติดตามกัน
อืม อะ โอเค คราวนี้มาถึงเรื่องของพี่แจ็คนะฮะ ถ้าพูดถึงพี่แจ็คตอนนี้เนี่ยคงไม่มีแจ็คไหนนอกจากแจ็คสันหวังแล้วล่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาช่วงเดือน สอง เดือนที่ผ่านมานี่ต้องบอกว่าแจ็คสันหวังเนี่ยครองใจแล้วก็เพิ่มฐานแฟนคลับในประเทศไทยเยอะมาก
ฉันคิดว่าเขาย้ายมาอยู่เมืองไทยแล้ว
ๆ ยัง
แต่จริงๆเนี่ยคือ
เขามาทำงาน
แจ็คสันเนี่ยเดินทางกลับไปที่เกาหลีแล้วนะคะแล้วก็กลับมาที่เมืองไทยอีกครั้งหนึ่งวันที่
ฮะ
ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาเป็นอีกหลายต่อหลายครั้งที่สาวไทยหรือคนไทยเนี่ยโดนตกหัวใจไปตามๆกันเพราะว่าการมาครั้งนี้นะคะก็มาเพราะว่ามีงานคอนเสิร์ตเอ่อ เคป๊อป
Master in Bangkok นี่ก็ร่วมกับวงไอดอลของเกาหลีใต้นะ
อ่า
Treasure แล้วก็มีเพื่อนร่วมวงนะครับ ก็ อด เซเว่น น้องแบมแบม เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่าน่มาครับผม
ใช แต่ยังไม่หมดคุณภาพบรรยากาศที่เรากำลังเห็นอยู่นี้นะคะคืออีกหนึ่งงานแบรนด์เนมหรูระดับโลกอย่างคาเทียนะคะเมื่อวานนี้
คือตกใจมากรู้หรือเปล่าว่ามันจัดที่ไหน
ทำไมคะคุณ จัดที่หัวลำโพงไง
หัวลำโพง
และสวยมาก
สวยมากคือต้องเป็นแขกระดับ
สวยมากๆ
วี วี ไอ พี เท่านั้นนะฮะ ถึงจะได้เข้าไปเจอ แล้วก็ได้เจอแจ็คสันหวังด้วย
อ่าแล้วงานนี้นะคะนอกจากพี่แจ็คเนี่ยก็จะมีแบบหลายต่อหลายคนนะคะไปร่วมงานแต่อยากจะบอกว่า
ครับ
โอ้โหเมื่อวานนี้นะคะพี่แจ็คของเราออร่าพุ่งมาก
นี่
ใส่ชุดสีดำเดินเข้างานไปทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะไปทางไหนเสียงกรี๊ดถล่มนะคุณ
โอ้โห เห็นเขาบอกว่าถึงขั้นต้องปิดสถานีรถไฟฟ้าหัวลำโพงเพื่อต้อนรับเซเลบคนดังทั้งในและต่างประเทศนะฮะ คือพี่แจ็คสันหวังของเราด้วย
อืม
แล้วคราวนี้มีอีกหนึ่งแจ็ค
ค่ะ
แจ็คไปเจอแจ็ค
แจ็คไหนคุณมีคนดังแจ็คอื่นอีกเหรอ
แจ็คนี้เนี่ย เรารู้จักอยู่แล้ว เพราะว่าภาพข่าวทั้งหมดที่เราเห็นใน ไนน์เอ็นเตอร์เทน ตกมันบันเทิง ไนน์เอ็นเตอร์เทน Night Live ถูกถ่ายโดยพี่คนนี้แหละ ก็คือพี่แจ็ค ไนน์เอ็น
อ๋อ
พี่แจ็ค ไนน์เอ็นนี่ไปเจอพี่แจ็คสันหวังมา เขาก็เลยไปคุยกับพี่แจ็คสันหวัง
อะ
แล้วก็ทักทายอะไรกันสักอย่าง แต่ผมเนี่ยยังไม่รู้ว่าเขาทักทายอะไรกัน
งั้นไปฟังดีไหมคะว่าเอ๊ะแจ็คสันหวังคุยกับแจ็คมาถึงพวกเราเป็นยังไงไปชมค่ะ
Nine to ten. Hey guys, ขอบคุณครับ It's an honor to be here. I love you guys. Stay healthy, okay? Cool.
อ่า
อืม
นี่
คุณคะถึงจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่เมื่อกี้เหมือนที่เราได้ยินเสียงของเขา เขาจ้องตาเรา มันคือเขาส่งหาฉันแหละ เอาจริงๆ
นี่ เขาเรียกว่าอย่างเงี้ยถ้าปกติเราจะเรียกว่า red carpet exclusive
<laughs> ค่ะ
ก็คือเป็นช่วงที่ artist หรือ celebrity เนี่ยเดินบน red carpet หรือว่าพรมแดงใช่ไหมฮะ เสร็จแล้วเราก็ต้องยื่นจ่อไมค์ถาม ซึ่งต้องบอกว่าไม่ได้ทุกคนนะจ๊ะ
จริงค่ะ และนี่ก็คือพี่แจ็คเขาบอกไว้ว่ามีอะไรอยากจะบอกถึงชาว ไนน์เอ็นเตอร์เทน บ้าง
อ่า
เขาก็พูดสิ่งนี้มานั่นเอ่ง
นี อ๋อเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะฮะที่พี่แจ็คเก็บมาฝาก <laughs> จากพี่แจ็คสันหวังอีกที
ใช่ค่ะ นี่กำลังแบบในหัวเหมือนมี replay ภาพไปด้วยอะว่าเมื่อกี้เขาพูดกับฉันแบบนี้
อ่า
อ๋ออ๋อดีใจจัง
เออ น่ารักน่ารักนะครับผม
อ่ะนี่ก็คือข่าวของพี่แจ็คนั่นเองนะคะ
ครับ
มาต่อกันอีกหนึ่งข่าวเมื่อวานเป็นไวรัลเลย
เป็นไวรัลจริงๆ
จริง
ทุกคนที่แชร์เรื่องนี้กันเยอะมาก
ๆ แม่คือผู้ให้
ๆ ครับ
แม่เอสุภชัย
แม่คือโอ้โหจัวไม้แบบนี้ก็คือพี่เอสุภาชัยนั่นเอง
แม่คือผู้ให้ ใช่ อ้าวเขาพูดกันเลยว่าเนี่ยแม่แม่มีอะไรจะให้ลูกนี่พี่เอเขาบอกไว้เป็นไลฟ์ที่เราได้เห็นภาพบรรยากาศอันนี้เรียกว่า
เออ
คือมันเป็นโมเมนต์ที่
มันก็น่าประทับใจนะ
จริงๆค่ะ
ก็คือคนที่พี่เอหรือว่าแม่เอของเราก่อนนี่ก็คือคุณตั๊กแตนชลดานั่นเองนะฮะ คือพูดง่ายๆ สรุปก่อนเลยว่าเรื่องมันคืออะไร เรื่องที่เห็นอยู่ในไลฟ์ณตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นตอนที่พี่เอเนี่ยเขามอบลิขสิทธิ์เพลงให้กับตั๊กแตนชลดา
ใช่ค่ะ ซึ่งพี่ตั๊กแตนเนี่ยเขาเป็นอดีตอยู่สังกัดของแกรมมี่ใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยการที่พี่พี่พี่ตั๊กพี่ตั๊กแตนเนี่ยจะร้องเพลงเนี่ยก็จะมีเรื่องของลิขสิทธิ์อยู่ทำให้มันจะมีแบบบางครั้งเนี่ยไม่สามารถที่จะร้องเพลงได้
ครับ ครับ อืม คือร้องไม่ได้เลยว่างั้นเถอะเห็นเขาบอกว่าลิขสิทธิ์เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยหมดไปแล้ว
อ่า
แล้วคราวนี้พี่เอเนี่ยเขาก็ไปจ้างตั๊กแตนมา
ใช่ค่ะ
คือหมายถึงว่าก็อยากจะให้มาร้องเพลงในวันเกิด
อ่า
เสร็จตั๊กแตนโทรมาบอกพี่ว่า พี่คะหนูร้องไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าเพลงหนูลิขสิทธิ์มันหมดไปแล้ว
อ่า
พี่เอก็เอาไม่เป็นไรร้องเพลงอื่นก็ได้มั้ง ณ ตอนนั้นยังไม่ได้แก้ปัญหาไง
ใช่ณตอนนั้นเพราะถ้าย้อนไปเนี่ยคือเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วพี่เอเนี่ยเขาออกมาบอกว่าด้วยความที่คุณพ่อชอบมากเนี่ยก็เลยเชิญตั๊กแตนเนี่ยเขามาร้องเพลงอย่างที่พี่เต๋อบอก
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยล่าสุดมีการไลฟ์รวมกันระหว่างพี่เอกับพี่ตั๊กแตนเขาก็เลยพี่แม่เอเนี่ยก็เลยมอบของให้บอกว่าต่อไปนี้นะลูก
อ่า ครับผม
ไม่ต้องร้องเจ็ดคำและพันคำก็ร้องไปเลย
ร้องไปเลย
เพราะมีการติดต่อซื้อลิขสิทธิ์ให้เรียบร้อยแล้ว
ไอ้ร้องเจ็ดคำนี่ขยายความให้คุณผู้ชมเข้าใจนิดนึงแล้วกันนะฮะ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันคืออันนี้มันเป็นแง่ของกฎหมาย
ค่ะ
เวลาที่คุณจะทำเพลงใน TikTok หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าร้องเกินเจ็ดคำขึ้นไปเนี่ยโดนลิขสิทธิ์ได้
อ่ะ จริงตอนนี้เราไปฟังเมื่อวานเจอแม่เอด้วยในงานไปฟังเสียงแม่เอกันค่ะ
ครับผม
เรื่องราวที่เรากับตั๊กแตนเนี่ยค่ะคือมีเรื่องราวกันมาคือพี่เอกับน้องตั๊กแตนเนี่ยคือคุณพ่อพี่เอเป็นคนชอบเพลงตั๊กแตนมากแล้วเคยจ้างตั๊กแตนไปร้องเพลงวันเกิดให้พ่อดูตั๊กแตนโทรมาบอกก่อนวันงานสักประมาณหนึ่งหรือสองอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนอะไรเนี่ยค่ะว่าพอดีหนูร้องเพลงของตัวเองไม่ได้แล้วนะคะแม่พอดีหนูแบบพอดีไม่ได้ทำงานกับบริษัทเดิมอย่างเนี้ยเราก็คิดในใจว่าเอ๊ะแล้วน้องก็บอกว่าหนูจะยกเลิกได้นะพี่เอก็บอกไม่เป็นไรลูกลูกร้องเพลงไหนก็ได้เพราะว่าเราอะรักลูกไอ้เนี้ยค่ะแล้วเราเห็นใน TikTok อะค่ะที่ตอนนี้เขาแชร์กันไอ้เนี้ยใช่ร้องได้เจ็ดคำแล้วเรารู้สึกว่า อ้าวเราก็รู้จักเขามาสี่ปีแล้วแล้วเราก็พูดคุยโทรคุยกันทุกเรื่อง อะไรทุกอย่างไอ้เนี้ยแล้วทำไมเวลาลูกสาวเราเหมือนเขามีความทุกข์ไอ้เนี้ยทำไมเราอยู่เฉยๆทำไมเราไม่ไม่ไปช่วยไอ้เนี้ยเออเราก็ซื้อมาเสร็จแล้วสักระยะหนึ่งอะค่ะเราก็แบบว่าเออน้องตั๊กแตนว่างไหมลูกมาสอนร้องเพลงให้พี่เอที่บ้านหน่อยได้ไหมไอ้เดี๋ยวคือจริงๆแล้วเป็นแผนการอยากเซอร์ไพรส์ไอ้เดี๋ยวเขาก็มาสอนแล้วเขาก็บอกว่าถ้าหนูสอนเพลงหนูหนูอาจจะร้องได้แค่เจ็ดคำไอ้เดี๋ยวเราก็บอกว่าไม่เป็นไรแล้วนะลูกต่อไปนี้ลูกจะไม่ต้องร้องแค่เจ็ดคำแล้วเพราะว่าแม่ซื้อลิขสิทธิ์ทั้งหมดให้ลูกหมดแล้วไอ้เดี๋ยวค่ะเขาก็ช็อกไอ้เดี๋ยวค่ะเขาก็น้ำตาไหลไอ้เดี๋ยวเราก็รู้สึกแบบเหมือนดีใจกับความสุขของผู้หญิงคนหนึ่งไอ้เนาะเหมือนเหมือนคนชอบมองว่าเพศเราจะเปย์แต่ผู้ชายไอ้เดี๋ยวเราก็อยากให้ผู้หญิงทั้งประเทศรู้ว่าพี่เอเปย์ผู้หญิงด้วยนะคะลูกไม่ได้เปย์แต่ผู้ชายอย่างเดียวไอ้เดี๋ยวค่ะ
ชอบอ่ะ
อ่ะก็เป็นความน่ารักประทับใจผมว่ามันเป็นของขวัญที่คนได้ก็ดีใจอ่ะ
อืม อ่ะแล้วคนให้ก็มีความสุขแล้วพี่เอบอกด้วยนะว่าการที่ให้ครั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าให้แค่พี่ตั๊กแตนอย่างเดียว
อืม ครับ
แต่มันคือการให้คนไทยทั้งหมดเพราะเมื่อพี่ตั๊กแตนร้องเพลงได้คนไทยก็จะมีความสุขในการได้ฟังเพลงพี่ตั๊กแตน
ครับผม อ่า แฟนๆของพี่ตั๊กแตนก็ได้ฟังด้วย
น่ารัก
และที่สำคัญแม่เอก็จะได้ฟังด้วย
และแม่เอไม่ได้เปย์แค่ผู้ชายนะจ๊ะแม่ย้ำแล้วเออ
ครับผม อ่าเป็นลิขสิทธิ์เพลงให้คุณตั๊กแตนด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ มาพูดถึงเรื่องราวของพระเอกหนุ่มคนนี้น้องกลัฟคณาวุฒินะครับผมต้องบอกว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยงานแฟนมีตเองเนี่ยมันก็จัดไม่ได้ใช่ไหมฮะแต่ว่าตอนนี้หลายๆประเทศก็ทยอยเปิดแล้วงานแฟนมีตที่เคยวางเอาไว้เจอโควิดเนี่ยเลื่อนมาตอนนี้อ่ะก็ไปได้แล้ว
อืม ใช่ค่ะ ใช่แล้วแล้วล่าสุดนะคะพอหลังจากที่มีการเปิดงานเปิดประเทศ
โอ้โห
คุณภาพที่เห็นเนี่ยคือภาพที่น้องกราฟนะคะกำลังจะบินไปร่วมงานแบรนด์เนมดังที่ประเทศสิงคโปร์และภาพเมื่อกี้คือภาพที่สุวรรณภูมิและคุณ
นั่นคือสุวรรณภูมิเลย
ไม่ได้ไม่ได้สนามบินไม่ได้แตกแค่สุวรรณภูมินะคะสนามบินสิงคโปร์ก็แทบแตกเพราะมีแฟนๆไปรอกัน
เออ ชางกีก็แตกเหรอ
เพียบคุณ
โอ้โห
รอทั้งไปรอทั้งกลับนะคะซึ่งกลัฟเขาเผยว่านี่เป็นงานแรกในต่างประเทศเลยตั้งแต่มีโควิด
ครับ
สิบเก้า และหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีการบินทยอยไปทำงานหลายๆประเทศมากขึ้นอย่างเดือนกันยาก็จะมีแฟนมีตเดี่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นครั้งแรกด้วย
โอ้โหดีจังเลยแต่ว่านอกเหนือจากการอัปเดตเรื่องงานนะฮะอันนี้ที่ชางกีหรือเปล่าหรืออันนี้ที่น่าจะเป็นสิงคโปร์ป่ะ
ใช่อันนี้น่าจะเป็นที่สิงคโปร์แล้วค่ะ
ใช่ไหม ภาพแรกนี่จริงๆอยากจะให้ย้อนกลับไปดูภาพแรกตอนสุวรรณภูมิใหม่โอ้โหเห็นแล้วแบบไม่เคยเห็นสุวรรณภูมิเป็นแบบนั้นมาผมคิดว่าน่าจะสัก
โอ้โห
โอ้ยหลายปีอะ
แล้วฉันชอบเพราะอะไรรู้ป่ะคือเมื่อกี้คุณเห็นไหม
อ่านี่นี่
การแบบ เนี่ย
นี่คือสุวรรณภูมิ
แล้วคุณดูการนั่งเรียงกันเป็นระเบียบเหมือนมีอัศจรรย์ขึ้นไปเลย
ซึ่งเราไม่ได้ต่ออัฒจันทร์นะ
เหมือนมีคน ไม่มีค่ะคุณแต่นี่คือความเป็นระเบียบเรียบร้อยของแบบแฟนคลับของน้องกลัฟไง
โอเค ครับผม
น่ารักมาก
สุดยอดจริงๆอ้าว
สุดยอด
อัปเดตเรื่องงานเสร็จแล้วมาอัปเดตเรื่องหัวใจสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะน้องกลัฟเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยไปเล่าในรายการหนึ่งว่าคุณแม่เนี่ยไปดูดวงเปิดไพ่มา
ค่ะ อืม
คุณหมอดูเขาก็ทักทักบอกว่าเอ๊ะ ดวงเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีแฟน
ค่ะ
จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่า
ซึ่งกลัฟก็บอกว่าโอ๊ยมาม้าไม่ต้องตกใจไม่ต้องเขาเรียกว่ากังวลใจหรอกเพราะว่าตอนนี้ทำแต่งานแทบจะไม่มีเวลาเลย
เรียกว่าขอมีเวลานอนก่อนเอออ่ะแต่ตอนนี้นะคะก็เจ้าตัวถามว่าถ้าพูดถึงเรื่องของความรัก
อืม ครับ
ถ้าเรามีแฟนเราจะคลั่งรักไหมน้องกลัฟเขาตอบว่าอะไรรู้ไหม
เออ ตอบว่าอะไรจ๊ะ
เขาบอกว่าเขาแบบไม่ไม่ได้เป็นสายหวานเท่าไหร่แล้วแนวที่เขาชอบเขาเผยสเปคมาด้วยนะ
อืม อุ้ยเหรอสเปคเป็นยังไงสเปคต้องกลัฟเป็นยังไง
ไม่อยาก ไปฟังน้องกลัฟเองค่ะ
หมอดูเนี่ยเขาก็เตือนมาเพราะว่าเขาให้ผมเปิดไพ่แล้วพอเปิดไพ่มาเนี่ยมันเป็นรูปเหมือนกับ เป็นผู้หญิงกำลังลูบคางสิงโตอยู่พอดูจากในไพ่แล้วคือผู้หญิงอ่ะเขาไม่กลัวสิงโตเลยเห็นไหมอะไรเงี้ยให้ระวังให้ระวังการเข้ามาของผู้หญิงดีๆว่าเขาจะเข้ามาแล้วมา control เรามาอะไรทุกอย่างมาแบบไม่กลัวเราเลยอะไรเงี้ยให้เราระวังเอาไว้เราก็ไม่ใช่สายมูไม่ใช่อะไรแล้วแต่เราก็ฟังเอาไว้เพื่อแบบความสบายใจของคุณแม่อะไรเงี้ยหมอเขาเปิดไพ่อะไรมาอย่างงี้มาแม่เขายิ่งแบบอุ้ยกัฟใจเย็นๆนะลูกอย่าเพิ่งมีนะลูกทำงานก่อนนะลูกอะไรเงี้ยบอกอ่าแม่รู้แล้วรู้แล้วทำอยู่ทำอยู่
นี่
นี่
บอกแล้วเขามีเผยสเปคนะคุณชอบผู้หญิงแนวลุยๆเนี่ย
ใช่ ตรงหรือเปล่าตรงหรือเปล่า ตรงสเปคน้องกราฟหรือเปล่า
แบกหามทำได้หมดเลย
เอ
<laughs> ลุยมาก
อ ตอกตอกเต็นท์ได้ไหมตั้งแคมป์ได้นะ
เฮ้ยนี่เป็นคนตอกเต็นท์เองนะลุยมากเลยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
โอเค อ่ะก็อัปเดตเรื่องเรื่องงานแล้วหัวใจของน้องกลัฟคณาวุฒิไปนะครับผมตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะไปเปิดเอ่อเปิดซอยเมาท์มอยแล้ว
ใช่ค่ะเขาบอกว่ามีนางงามอินเตอร์มาบุกทัพเขาเรียกว่าตั้งทัพมาบุกพวกเราด้วยอ่ะไปชมกันค่ะ
นี่แล้วก็มีเพลงเพราะๆจาก Rooftop มาฝากคุณผู้ชมด้วยครับ
ค่ะ
เมามอย คือแบบไม่อยากเมาอะ
เฝ้ามองดูท้องนภา โปรดเธอจันทรา ช่วยกล่อมเธอให้หลับฝันดี
เสียงนุ่มๆจากเพลง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ของอาร์มณัฐพลหรือแอมอาร์มพอจะส่งไปบอกคิดถึงคนพิเศษได้ไหมจ๊ะ เพลงนี้นอกจากจะเนื้อหาโดนใจคนที่นอนไม่หลับเพราะมัวแต่คิดถึงใครบางคนอยู่ตลอด แนวดนตรียังขยี้ความเหงาให้น่าฟังสุดๆอีกด้วยแฟนๆหาฟังได้แล้วทุกช่องทางของหนุ่มอาร์มเลยจ้า
ว่าตรงนี้ไม่ไปไหนเพราะใน ใจ ยังเพื่อว่าจะพบเธอสักวัน
กลับมาส่งซิงเกิลเหงาๆจากศิลปินมากความสามารถ Heal the White Hair Cut ที่ตั้งใจถ่ายทอดความเหงาของคนที่เดินทางไปสถานที่หนึ่ง จนทำให้คิดถึงเรื่องราวเก่าๆที่เหลือแต่ความทรงจำ โดยกลิ่นอายดนตรียังมีจังหวะหนัก แล้วก็พาย้อนกลับไปยุค เจ็ดสิบ แฟนๆหาฟังกันได้แล้วเหมือนกันจ้า
ที่สุดอะ